สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาขอดูพลังงานตัวตนของชาวราศีมังกรประจำเดือนอาสิงหาคมกันก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมังกรไพ่ประจำตัวของคุณนั้นคืออะไร โอ้โห ชาวราศีมังกรก็ได้ The Devil เลยนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณเลยจริงๆนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ประจำตัวของเขาคนนั้นของคุณนั้นคืออะไรนะคะ คือไพ่อะไร The High The High Priestess นะคะ ในตรงนี้เนาะ ได้ The High Priestess นะคะ ที่เราเห็นนะในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดความรู้สึกของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณ อืม ได้ Knight of Swords นะคะ Ace of Cups Nine of Pentacles นะคะ คือในตอนนี้เรามองเห็นถึงว่าชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมในตรงนี้ คุณมีความพยายามที่จะริเริ่มหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือกำลังได้พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ ที่กำลังถูกใจและก็พึงพอใจอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นพบเจออะไรที่ ที่คุณนั้นถูกใจอยู่ในช่วงนี้ และคุณพยายามที่จะกระทำต่อสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะคะ คุณกำลังมุ่งหน้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังได้พบเจอนั่นเองนะ แล้วในตอนนี้เรามองเห็นถึงการที่ คุณกำลังฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความรู้สึกในตอนนี้ คุณกำลังต่อสู้เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นไปให้ได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่เราเห็นประมาณนั้นนะ แล้วเรามาดูเขากันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันนะคะ ได้ไพ่ The Star ได้ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ได้ Six of Swords นะคะ ในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่า ตัวตนของเขาคนนี้นะ มีความคาดหวัง มีความคาดหวังที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในตรงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ทิศทางที่ราบรื่น แต่ดูเหมือนกับว่าในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเขา เป็นความคิดของเขา มันล้วนแต่ว่า ยังติดขัดอยู่เนาะ ในตรงนี้นะคะ แล้วรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณล่ะ อืม ยังมี ยังเป็นเหตุการณ์ที่จำต้องเฝ้าดูสัก เฝ้าดูแล้วก็สังเกตการณ์ดูก่อนนะคะ เพราะว่าในตรงเนี้ยคุณและเขามีความต้องการกันและกัน ส่วนในฝั่งของเขาอ่ะ ก็มีความคาดหวังที่สักวันหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ยจะราบรื่น และความสัมพันธ์เนี้ยจะลงตัวจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ เพราะว่าตัวคุณแล้วก็ตัวเขาในตรงเนี้ยนะคะ มีความพลังงานที่เป็นหนึ่งเดียวกัน มีความต้องการกัน มีความรู้สึกดีต่อกัน แต่เพียงแค่ว่าอุปสรรคก็คืออาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรที่ยังติดค้างอยู่ในตรงนี้ที่จะต้องสะสางนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้สะสาง ยังสะสางไม่เสร็จหรือยังไม่สามารถที่จะทำให้ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นหรือลงตัวได้ในขณะนี้หรือเร็วๆนี้นั่นเองเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขา อ่า ความรู้สึกของคุณและของเขานั้นในตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของคุณและของเขาจะเป็นยังไงนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ได้ Three of Pentacles นะคะ Ace of Swords Nine of Swords ในความสัมพันธ์นี้ อืม นะคะ ได้ Five of Cups แล้วเขาล่ะ ได้ Queen of Cups Two of Swords The Hangman นะคะ ขอขยายว่าทำไมถึงได้ เอ่อ Five of Cups อืม แต่คุณก็ยินดีที่จะไปต่อนะ ในความสัมพันธ์ในตรงนี้ในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเครียดนะ เครียดกับการที่จะต้องมาตัดสินใจหรือจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ดูเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการที่ เอ่อ เป็นสามเหรียญแล้วเนาะ เริ่มก่อเกิดและ เริ่ม เริ่มก่อเกิด เริ่มเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมีความแบบใกล้แล้ว อีกนิดเดียวนะคะ อีกเหรียญเดียวเอง จะเกิดการมั่นคงแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ในระหว่างที่คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ใกล้แล้ว ใกล้อีกนิดเดียว ฉันจะต้องอดทน อดทนให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มั่นคงไปให้ได้ คุณตัดสินใจแบบนั้น คุณตัดสินใจเพื่อที่จะอดทน ในระหว่างที่คุณนั้นอดทนในตรงนี้ คุณบาดเจ็บ คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณอึดอัด คุณไปต่อไม่ได้ คุณหมดเรี่ยวแรง คุณหมดแรง หมด ซึ่งหมดกำลังใจ หมดทุกสิ่งอย่าง ในตรงนี้นะคะ ซึ่งในตรงนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ หรือความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์เดิม หรือเหตุที่เคยเกิดขึ้นมาที่ทำให้คุณนั้นเจ็บปวดใจ คุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เก่าๆเข้ามาหลอกหลอนคุณ แล้วทำให้คุณนั้นคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าวันนี้เราอาจจะมีเชือก นกตัวนี้ยังอยู่กับเรานะคะ อีกสักวันหนึ่งถ้านกตัวนี้หลุดไปล่ะนะคะ ไม่อยู่กับเราแล้วล่ะ หรืออาหารเราหมดล่ะ ในตรงเนี้ย นกตัวนี้ก็ต้องไปจากเราตลอดกาล ในตรงนี้คุณคิดคุณวิตกกังวล เหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในตรงนี้มันมาหลอกหลอน ทำให้คุณนั้นกลัวว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในตรงนี้นั่นเอง มันก็เลยทำให้คุณนั้นเครียดต่อการที่จะตัดสินใจที่จะ ที่จะอดทนต่อไปนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าคุณเครียด คุณ คุณท้อต่อการที่จะตัดสินใจในการที่จะไปต่อในตรงนี้ แต่ถามว่าคุณไปต่อไหม ไปต่อนะ คุณยังอยู่ในตรงนี้ คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ได้จากไปไหน คุณไม่ได้จบไปไหน คุณไม่ได้ไปไหน คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่เพียงว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณหมดกำลังใจ คุณไม่มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ต่อไป แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนในของเขาในตรงนี้นะคะ ได้ อ่า Queen of Cups เนาะ Queen of Cups ในตรงนี้เป็นการวางแผน มีการจัดการ การลงมือ การแสดง การ take action การที่พยายามทำให้คุณนั้นน่ะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับ การกระทำของเขา แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าคุณนั้นจะรู้หรือไม่ เขาไม่สามารถที่จะรู้ความรู้สึกหรือรู้ใจคุณได้เลย เขาไม่สามารถที่จะรับรู้ พลังงานเกี่ยวกับตัวคุณได้เลยนะคะ ตัวเขาเองเขาก็เป็น The Hangman เหมือนกัน ส่วนคุณได้เป็น Knight of Swords ในตรงนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เขาอาจจะดูเหมือนกับ ถ้าดูจากหน้าไพ่หน้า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 ไพ่หรือหน้าภาพในตรงนี้ก็คือ The Hangman น่าจะเบากว่า ในฝั่งเขาน่าจะเบากว่าของคุณ นั่นก็จริง แต่ว่าใน Energy ในตรงนี้เรามองจากภาพโดยรวมแล้วนะคะ องค์รวมแล้วก็คือไม่น้อยไปไปกว่ากัน นะคะ ไม่ต่างกันนะ แต่เพียงแค่ว่า ตัวเขาพยายามทำ รู้แหละว่าเขานั้นพยายามที่จะปรับสมดุล ปรับ balance พยายามที่จะทำให้คุณนั้นพึงพอใจ และทำให้คุณนั้น เข้าใจถึงสิ่งและเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขานั้นพยายามที่จะแสดงออกไปนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจเลยว่าคุณนั้นจะรับรู้หรือไม่ คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะเข้าใจในสิ่งที่เขานั้นพยายามที่จะกระทำหรือไม่อะไรตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรามองเห็นในฝั่งคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่า เป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับตัวตนของคุณนะมีความพลังงานเร่งรีบ มีความเร่งร้อน มีความเหมือนกับ เหมือนใจร้อนอะนะคะ พลังงานของ ชาวราศีมังกรรีบร้อน นะคะ ก็เลยทำให้ตัวเองนั้นเจ็บปวดเนาะ เพราะว่าธาตุลมในตรงนี้นะคะ กุมตุลเมถุนในตรงนี้ เป็นพลังงานของธาตุลมนะคะ ธาตุลมในตรงนี้ก็จะทำให้เกิดอาการฉุนเฉียวได้ เกิดอาการที่แบบว่าจู่ๆก็โกรธขึ้นมา โกรธง่าย โกรธเร็วในตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ นะคะ ก็คือถ้าหากคุณนั้นไม่กังวลเกินไปเนาะ ไม่กังวลเรื่องราวเก่าๆมากจนเกินไปในตรงนี้นะคะ คุณก็จะไม่เครียดเนาะ ในพลังงานนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นยังไงต่อไป Five of Swords Ace of Cups The Fool Two of Swords Seven of Swords Nine of Pentacles Seven of Cups ในความรู้สึกของคุณอะนะ มีความรู้สึกคิดถึง มีความเศร้าโศกเสียใจ มีความทุกข์ มีความ เหมือนกับ เศร้านะคะ เป็นความเศร้า เป็นความเหมือนกับท้อแท้ ห่อเหี่ยว เหงา โดดเดี่ยว เดียวดาย ในตรงนี้นะคะ คุณต้องการเติมเต็ม แต่คุณไม่ได้รับการเติมเต็มในตรงนี้ คุณอยากจะให้เขามาอยู่ใกล้ๆ แต่เขาไม่สามารถที่จะมาอยู่ได้ เพราะว่าความรักในครั้งนี้นั้นมันยังไม่สามารถที่จะอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบหรือสม สมหวังได้นั่นเองนะคะ ยังเป็นอะไรที่แบบว่า คิดนึกสิ่งใดก็ยังไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเขายังหาทางจัดการหรือหาทางออกไม่ได้ หาทางที่ คิดว่าเป็นทางที่ดีหรือเป็นทางออกที่ ที่ ที่ ที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตรงนี้ยังไม่ได้ เพราะเขายังไม่มีความพร้อมมากพอในตรงนี้นั่นเอง เพราะว่าบางทีบางครั้งเขาก็กลัว กลัวนะคะ กลัว กลัวว่าไอ้บางสิ่งบางอย่างที่เขานั้นคิดหรือเลือกในการที่จะตัดสินใจในตรงนี้หรือเลือกในการลงมือทำอะไรลงไปในตรงนี้ มันจะไม่ปลอดภัย นะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ใส่หน้ากากมานะคะผู้ชายคนนี้ใส่หน้ากากมาเขากลัวว่าคุณนั้นจะไปหลอกลวงเขา กลัวว่าเขานั้นจะถูกคุณหลอกนั่นเองนะเขาไม่ไว้เขาเขายังไม่ได้ไว้วางใจคุณสักเท่าไหร่แต่ถามว่าเขารู้สึกดีไหมไอ้กับการที่คุณนั้นเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วเขาได้รู้จักคุณในตรงนี้โอเค เขา รู้สึกดี นะคะแต่ว่าเขายังไม่มั่นใจในตัวตนของคุณว่าคุณนั้นจะมาในรูปแบบที่จริงจังจริงใจหรือมาหลอกลวงเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในในในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้ดูเหมือนกับยังยังอยู่ในรูปแบบที่ห่างกันอยู่อยู่กันคนละที่คนละทางห่างไกลกันอยู่ในตรงนี้นะคะยังไม่สามารถที่จะมาประจบ หรือมาพบเจอหรือมาเจอกันได้ในตรงนี้นั่นเองเนาะเราก็เรามองเห็นถึงการที่ยังไม่พร้อมเนาะยังไม่มีความพร้อมมากพอและส่วนอีกคนหนึ่งก็รอคอยอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาหงอยสร้อยซึมในตรงนี้เกิดขึ้นและความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันอีก ได้ The Strength Queen of Swords Knight of Pentacles Ten of Pentacles นะคะก็คือ ได้ Knight of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles นะคะ เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในฝั่งของคุณนะคุณจะสามารถจัดการแล้วก็ควบคุมถึงควบคุมปัญหาหรือจัดการปัญหาเหล่านั้นหรือสิ่งที่ก่อเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ในความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตรงนี้จนได้นั่นเองนะส่วนในของเขาในตรงนี้นะคะจากที่รอคอยหรือเหน็บหนาวหรือโดดเดี่ยวเดียวดายคิด คิดว่าไม่น่าจะมีทางแล้วท้อแล้วเสียใจแล้วในตรงนี้เศร้าไปแล้วในตรงนี้นะคะ คือในสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันเป็นการที่เขานั้นคิดเองเออเองเนาะเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดแล้วในตรงนี้ มันเป็น Ten of Pentacles นะคะจากที่เขานั้นแบบว่าหลงคิดไปว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าจะมีจริงเขาไม่น่าจะมาความสัมพันธ์นี้เราเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหงาไปละเศร้าไปแล้วนะคะโดดเดี่ยวไปแล้วนะ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ สิบเหรียญอยู่ตรงนี้ก็คือความสุขอยู่ตรงนี้ความสุขสมหวังอยู่ตรงนี้ความสัมพันธ์นี้ยังพอเป็นไปได้ยังสามารถเป็นไปได้ยังสามารถที่จะสุขสมหวังได้นั่นเองนะคะอันนี้คือในความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนาะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงเนาะ อ่า The Lover นะคะ Knight of Cups แนวโน้มนะคะ The Strength นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ The Moon อ่า Six of Wands Ace of Wands นะคะ ในตรงนี้นะคะ คือเป็นพลังงานความรักที่ดี เป็นความรักความรู้สึกดีที่ ที่ดีๆมีให้ต่อกันในตรงนี้เนาะ คุณชาวราศีมังกรมีความรักดีๆ มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูเหมือนกับว่าคุณนั้นจะเป็นบุคคลที่ถือไพ่เหนือกว่า คุณเป็นบุคคลที่เหมือนกับคอยควบคุมพลังงานหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไอ้การที่ ไอ้การที่คุณนั้นจะทำให้เขานั้นมีความรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าจะพัฒนาอะไรยังไงในตรงนี้อยู่ขึ้นอยู่กับการควบคุมของคุณ อยู่ใน อยู่ในการควบคุมหรือสั่งการความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อยู่ในการกระทำของคุณ อยู่ในการที่คุณนั้นจะสื่อสารออกไป กระทำออกไป take action ออกไป ในตรงนี้ ถ้าหากคุณนั้นมีความรู้สึกไม่แน่ใจในตรงนี้ ไอ้ความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็ยังคลุมเครืออยู่ ยังมีความที่รู้สึกเหมือนกับ ยังไม่ชัดเจนเนาะ เพราะเรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะต้องการความรักในครั้งนี้ และคุณก็มีความรู้สึกดีกับความรักในครั้งนี้ แต่คุณพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ คุณอาจจะยังไม่พร้อมอยู่ด้วยก็ได้นะคะ มันจึงทำให้เขานั้นมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าไอ้การที่คุณนั้นมีความรู้สึกดีๆให้กับความรักในครั้งนี้ แล้วก็พยายามที่จะควบคุมหรือแสดงออกในความรักความสัมพันธ์อย่างมากในตรงนี้นะคะ ว่าคุณนั้นจริงจังมากในตรงนี้ มันก็เลยทำให้เขานั้นน่ะ คนคนนี้มีความคิด มีความรู้สึกที่อยากจะประสบความสำเร็จใน ใน ใน ในทางด้านของความสัมพันธ์ และอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป แต่ในเมื่อคุณนั้นแสดงถึงอาการว่าคุณนั้นยังไม่พร้อม เขาเองเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เช่นกัน มันเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับคุณเป็นผู้ควบคุม ถ้าหากคุณยังไม่พร้อมในวันนี้ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินไปได้ แต่ถ้าหากคุณนั้นพร้อมแล้ว ความสัมพันธ์นี้ก็พร้อมเช่นกันนะคะ เป็นความ เป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ว่าขึ้นอยู่กับคุณประมาณนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณพร้อมตอนไหน พร้อมหรือยังในตรงนี้นั่นเองเนาะ อันนี้คือแนวโน้มความสัมพันธ์ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะ Make the effort. Let go of control issue. Romantic feeling. Waiting นะคะ Keep an open mind. Reconciliation. Keep your relationship a chance นะคะ คือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณทั้งคู่นะ ยังมีความต้องการที่อยากจะ ไปต่อหรือมีส่วนร่วม ในการกระทำในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรัก เป็นการซ่อนเร้น หรือเป็นสิ่งใดที่ยังไม่ได้เปิดเผย หรือเขายังไม่ได้บอกคุณในตรงนี้ เขาจะบอกคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนกับว่าในเมื่อเราอยากจะไปต่อกับเขา เราก็ อยากจะบอกความจริงและ อยากจะบอกกับเขาให้ได้รู้เลยว่าเราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ เรารักเขานะ เรารู้สึกดีต่อเขานะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะก่อเกิดความสุข สมหวังแล้วก็แต่งงานกันนั่นเองนะคะ เพียงแค่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ อยู่ในจุดที่เราผ่อนคลายหรืออ่าเปิดใจนั่นเองเนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อ่า เป็นความสุขแล้ว แล้วก็ได้แต่งงานแล้ว แล้วหลังจากที่เรานั้นมีความรู้สึกดีต่อการตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันแล้ว เราก็ต้องเปิดใจที่จะยอมรับถึงความแตกต่างที่เรานั้นมีให้ต่อกันด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ถ้าหากเรานั้นเปิดใจและให้โอกาสถึงความแตกต่างของกันและกัน และเรายอมรับในความเป็นกันและกันในตรงนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะก่อเกิดโอกาสในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในตรงนี้พร้อมที่จะให้คุณและเขา ในตรงนี้ ร่วมใจกันแล้วก็ให้โอกาสกันและกันในตรงนี้นั่นเองเนาะเพื่อที่จะให้ ก่อร่างสร้างความสุขในตรงนี้เกิดขึ้น เพราะเราเห็นถึงพลังงานในตรงนี้นะ Make the effort ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าคุณมีโอกาสนะที่คุณนั้นจะ มีความสุขสมหวัง ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในตรงนั้นแล้วคุณจะมีบุตรนะ ในตรงนี้นะคะ Make the effort ออกมานะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า โซนจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไร Divine Masculine นะคะ Divine Masculine ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าพลังงานของผู้ชายมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่ง นั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ควรที่จะแสดงถึงความแข็งแกร่งหรือจุดยืนของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือคุณและเขาในตรงนี้ให้ได้ และคุณจะมีความสุขนั่นเอง นะคะ แล้วก็จะได้รับ transformation นะคะ รับสิ่งใหม่ๆ ได้รับพลังงานใหม่ๆในตรงนี้เกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆจะบังเกิดก่อก่อเกิดกับความสัมพันธ์ของคุณในตรงนี้นั่นเอง นะคะ สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ ในตรงนี้จะเกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับคุณเลย you are the, the universe ในตรงนี้นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับคุณ ตัวคุณเท่านั้นที่จะนำพาให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นไปในทิศทางที่ดีและทิศทางที่ใหม่รูปแบบใหม่ในตรงนี้ที่มั่นคงในตรงนี้นั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะ อยู่ในจุดที่ balance และสมดุลได้ก็เพราะตัวคุณ ตัวคุณเท่านั้นที่จะนำพาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไปในทิศทางที่มีความสุข แล้วก็มีได้ได้รับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็มีความมั่นคง มีความสุขที่มั่นคง มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ในตรงนี้แล้วก็ลงตัว ต่อความสัมพันธ์เอ่อต่อต่อความรู้สึกในตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความอ่อนไหวบ้าง มีความแบบเซนซิทีฟบ้างนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่า คุณมีมีได้นะคะ มีได้เนาะ เพราะว่าความรักเนี้ยไปกระตุ้นความรู้สึกของคุณ ที่คุณนั้นเซนซิทีฟในตรงนี้ก็เพราะว่าคุณรักมากนั่นเองนะคะ เป็นความรู้สึกนั้นเนาะ เพราะว่าใต้สำรับในตรงนี้ยังคงไปต่อ ยังเป็น expression นะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงดำเนินเดินหน้ายังคงสามารถที่จะไปต่อกันได้อยู่ โอเคนะคะ ก็คือความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น จะมีความสุขและได้รับการเปลี่ยนแปลงได้ ก็ต่อเมื่อตัวคุณนั้นจะนำพาความ balance ความลงตัว ที่ดีแล้วก็แข็งแกร่งมั่นคงในตรงนี้มา ถึงแม้ว่าจะมีความ sensitive เพราะว่าคุณรัก เพราะคุณมีความรู้สึกเยอะ รู้สึกมาก รู้สึกจริงจังและจริงใจ กับความสัมพันธ์นี้ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณจึงได้ sensitive เนาะ แต่ว่ายังไงแล้วนะคะ ลึกๆ จิตใต้สำนึกลึกๆ แล้วในตรงเนี้ย คือคุณมีความแข็งแกร่ง และคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และคุณเข้มแข็งมาก มันจึงทำให้ก่อเกิดความสุขและการเปลี่ยนแปลง นั่นเองเนาะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณนะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะ balance ถ้าหากตัวคุณนั้นมีความแข็งแกร่งมากพอเนาะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ลงตัวนั่นเองเนาะ ถ้าหากคุณนั้นมานั่ง sensitive อยู่ไม่ยอมเข้มแข็งสักที ในตรงนี้มันก็จะทำให้ความรักในครั้งนี้ก่อเกิดปัญหา แต่ในสิ่งที่เรานั้นเห็นอยู่ในตรงนี้ก็คือ คุณเข้มแข็งแล้ว คุณเข้มแข็งได้ ความสุขและการเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ มันจึงได้ก่อเกิดเกิดขึ้นนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวตัวตนของคุณ จากจิตใต้สำนึกจากภายในของคุณนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ